สวัสดีค่ะ เจี๊ยบคนอยู่หอค่ะ วันนี้เจี๊ยบจะมาชวนทำเมนูไข่ลูกเขยกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูวัตถุดิบของเจี๊ยบนะคะ แล้วก็ขั้นตอนวิธีทำกันได้เลยค่ะ ไปกันค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของเจี๊ยบนะคะ ของไข่ลูกเขยที่เจี๊ยบจะทำก็จะมีทั้งหมดนะคะ ก็จะมีเจี๊ยบจะเตรียมเป็นตัวไข่เป็ดนะคะ สี่ฟอง แล้วก็ มีหอมแดงนะคะ อันนี้จะใช้สี่หัว แล้วก็มีผักชีนะคะ แล้วก็ เป็นพริกแห้งนะคะ อันนี้จะจะไว้ทอดนะคะ เพื่อจะโรยหน้า ส่วนตัวน้ำซอสนะคะ จะจะใช้เป็นตัวน้ำมะขาม อันนี้เป็นมะขามที่ได้มาจากต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มาคนผสมน้ำเอาเองนะคะ อันนี้จะจะใช้อยู่ประมาณ น้ำมะขามเปียกนะคะ อยู่ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ น้ำน้ำตาลปี๊บอันนี้ใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ แต่เราก็กะแล้วก็ชิมก่อนก็ได้นะคะ ก็จะมีเกลือ แล้วก็มีน้ำปลานะคะ มีน้ำปลาแล้วก็มีน้ำมันที่จะไว้ทอด ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะคะ ไข่ลูกเขยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ พอน้ำเราเดือดแล้วนะคะ เจี๊ยบก็จะต้มอันดับแรกก็จะก็จะต้มไข่ก่อนนะคะ อันนี้จะใช้ไข่เป็ดนะคะ สี่ฟอง ค่ะ แล้วก็ช่วงหนึ่งนาทีแรกก็คนไข่หน่อยนะคะ เพื่อที่ ไข่เราจะไปอยู่ตรงกลางนะคะ ไข่แดงจะได้อยู่ตรงกลาง จะมีฟองหนึ่งแตก <laughs> โอเค ก็คนแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครบหกนาทีเราจะไปน็อกน้ำเย็นอีกทีนึงนะคะ ค่ะ เจ้าก็จะตั้งกระทะให้ร้อนก่อน แล้วค่อยใส่น้ำมันนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่ทอดจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ แต่นี่ก็ติดยากเพราะจะใช้กระทะเทฟลอน แล้วก็ไข่ที่จะปอกมาเมื่อกี้ค่ะ ก็ <laughs> อันนี้ปอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่รีบนิดนึง แล้วก็มีลูกที่ฟองแตกด้วยนะคะ ฟองหนึ่ง ก็ก่อนทอดก็เช็ดนะคะ เช็ดน้ำออกให้หมดนะคะ เพื่อมันจะได้ไม่กระเด็นนะคะ โอเค น้ำมันจะเริ่มร้อนแล้วค่ะ พอใส่ลงไปก็พยายามคนเขานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะได้ กรอบแล้วก็สุกทั่วถึงนะคะ สีจะได้สวยๆ โอเคค่ะ จะว่าจะพอละ จะเอาแค่นี้นะคะ ก็ ตักขึ้นเลยค่ะ สะเด็ดน้ำมันนะคะ ได้ยินเสียง เสียงกรอบมากเลย เนี่ยค่ะ สวยมาก ไข่ต้ม แล้วก็ทอด เมนูไข่ลูกเขยของเจี๊ยบค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ต่อมาเจ๊จะมาทอดหอมแดงนะคะ เมื่อกี้จะเทน้ำมันออกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ทอดหอมแดงเจ๊จะใส่ตัว เกลือไปนิดนึง เพื่อเพิ่มรสชาติของหอม เอ่อ หอมแดงให้มีรสชาติกลมกล่อมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะได้ฟูแล้วก็กรอบนะคะ หอมแดงจะได้กรอบนานนะคะ ก็ใส่เลย ลดไฟลงมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ ก็คนแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนเหลืองได้ที่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ หอมแดงก็เริ่มเหลืองได้ที่แล้วนะคะ เจ๊จะไม่ปล่อยให้เข้มมากนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ โอเค จะพอแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ กำลังเหลืองสวยเลยค่ะ ต่อไปเจ๊จะทอดพริกนะคะ พริกก็ทอดแป๊บเดียวค่ะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการทำน้ำซอสนะคะ น้ำซอสเจ๊จะเปิดไฟอ่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเคี่ยวไปเรื่อยๆ ก็จะใช้น้ำตาลสามช้อนโต๊ะนะคะ เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ สามช้อน แล้วก็ น้ำมะขามเปียกนะคะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลา สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ เราจะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆจน น้ำตาลละลาย แล้วก็รสชาติของมะขามเปียกมันจะหายไปนะคะ หมายถึงว่ากลิ่นของมะขามเปียกอะค่ะ เพราะตอนนี้มะขามเปียกกลิ่นแรงมาก เนี่ยค่ะ กลิ่นฉุนขึ้นมาเลย เดี๋ยวก็จะ เคี่ยวแบบนี้ไปจน น้ำเริ่มเหนียวนะคะ น้ำซอสเราเริ่มเหนียว แล้วก็ชิมรสชาติดู ถ้าใครไม่ชอบเหนียวก็เติมน้ำได้นะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนตอนเอ่อเคี่ยวจนเหนียวแล้วนะคะ ค่ะซอสของเจี๊ยบก็ ตอนนี้กลิ่นมะขามก็ไม่ฟุ้งแล้วนะคะ แล้วก็สีสันสวยแล้วก็เริ่มเหนียวแล้วค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบขอชิมนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวขอเติมน้ำนิดนึง เติมน้ำครึ่งช้อนนะคะ ความข้นความเหนียวอันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าเราอยากได้เหนียวหรือว่าอยากได้เป็นน้ำใสๆ โอเค น้ำซอสเจี๊ยบก็ได้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไป หั่นไข่แล้วก็โรยหน้ากันค่ะ ค่ะเจี๊ยบก็จะมาราดเลยนะคะ ราดซอส อันนี้ความเหนียวแล้วแต่ชอบเลยนะคะ โอเค เสร็จแล้วเจี๊ยบก็จะโรยหน้าด้วย อันนี้ค่ะ หอมแดงกับพริกที่เจี๊ยบคั่วไว้เมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ ยังกรอบอยู่เลย ก็โรยหน้านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอแต่งด้วยผักชีนิดนึง เสร็จแล้วนะคะสำหรับไข่ลูกเขยของเจี๊ยบนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่ใครหัดทำก็ไม่ยาก ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกด ซับสะไคร้ เพื่อเป็นกำลังใจกดกระดิ่งเมื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดการรับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจคนอยู่หอด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ